สวัสดีครับ สวัสดีน้องๆนะครับ วันนี้พี่งวงนะครับ มาอัดคลิปตัวอย่างนะครับ ให้พวกเราเห็นในรายการ The Process WA 2021 ครับ ให้พวกเราแสดงคลิป Present วิธีการทำงานวิธีการนำเสนอนะครับ ตามหัวข้อที่ The Process กำกับครับ ส่งเข้ามาในรอบ Blind Audition นะครับ แล้วคณะกรรมการพวกเราเนี่ยครับพี่ๆหลายๆคนที่ทรงคุณวุฒิทั้งหลายเนี่ยจะช่วยกันเลือกคอมเมนต์และก็คัดสรรใครผ่านเข้ารอบมาจะได้มาเข้าสู่รายการรอบการแสดงสดเพื่อชิงรางวัลใหญ่ใน WA 2021 กันนะครับมาร่วมให้สร้างสีสันของ WA ปีนี้ สุดยอดแน่นอนครับ มาพี่ว่ามีคลิปตัวอย่างให้พวกเราเห็นว่า Blind Audition คลิปเนี่ยเวลาเราส่งเข้ามาเราควรทำยังไงในหัวข้อตอนนี้หัวข้อตัวอย่างที่พี่วงนำเสนอก็จะเป็นหัวข้อ part ที่มันเป็นเรื่องของประกันสุขภาพนะครับไปด้วยกันแล้วกันนะครับ ประกันเนี่ยปัจจุบันเนี่ยต้องอธิบายก่อนว่ามันแบ่งออกเป็นสวัสดิการแล้วกันเนาะใน part ที่เป็นสวัสดิการแบ่งออกเป็น2ส่วนใหญ่ๆให้พวกเราเข้าใจ ส่วนที่1ในส่วนของค่ารักษาครับ ส่วนที่2คือส่วนของค่าชดเชย พอเราแยกอย่างนี้จะเข้าใจง่ายขึ้นเนาะ โดยที่ค่ารักษาเนี่ยเข้าใจง่ายขึ้นมากกว่านั้นก็คือ ตัวของประกันเนี่ยจ่ายค่าใช้จ่ายทั้งหมดไปที่โรงพยาบาล แต่ค่าชดเชยเนี่ยประกันจ่าย ค่าใช้จ่ายทั้งหมดตรงมาที่ตัวเราหรือผู้เอาประกัน เพราะฉะนั้น2ตัวนี้จะมีข้อแตกต่างกันนะครับ พวกเราเริ่มเห็นภาพแบบง่ายๆแล้วใช่ไหมครับ ลูกค้าก็คงคิดเหมือนกัน อย่างที่พวกเราเข้าใจอยู่ตอนนี้ วันนี้พี่วองมาแสดงคลิปค่ารักษาให้พวกเราดูแล้วกันนะครับ ค่ารักษาในปัจจุบันเนี่ยแบ่งตลาดออกเป็น3 segment ใหญ่ๆครับ เราเรียกว่าประกันสุขภาพสีฟ้าก่อนครับตัวที่1นะครับ ข้อดีเลยคือเบี้ยมันถูกจริงครับ ค่าห้อง 4,000 เนี่ย ปัจจุบันถ้าคุณอายุไม่มากนะครับ เบี้ยประกันอาจจะไม่ถึงหมื่นหรือประมาณหมื่นกว่าๆแต่ข้อเสียครับประกันสุขภาพสีฟ้าเนี่ยมันแบ่งเป็นค่าห้องค่าอาหารค่าบริการพยาบาลเกินตรงไหนจ่ายเอง เราเรียกว่าเคลมตามแบบ table อะตามตารางนะครับ เหมาะกับใครบ้างครับ เหมาะกับลูกค้าพนักงานกินเงินเดือน เข้าโรงพยาบาลรัฐบาล เข้าโรงพยาบาลเอกชนระดับชานเมือง หรือคนที่มีสวัสดิการแล้ว คิดว่าไม่เพียงพอ แต่อยากจะให้มัน cover มากขึ้น จึงซื้อเพิ่มเติมแล้วใช้มา combination กัน ถ้าคุณใช่คุณเลือกสีฟ้าครับ segment ที่ 2 คือสีเขียวครับ ประกันสุขภาพสีเขียวเนี่ยข้อดีคือมันเป็นเหมาจ่าย ปัจจุบันมีทำตลาดมากมายครับ เป็นแบบเหมาจ่ายที่เป็นวงเงิน 1 ล้าน 5 ล้าน 15 ล้าน 25 ล้านนะครับ ข้อเสียของมันก็คือจะเป็นลักษณะเป็นประกันสุขภาพที่เป็นแบบ local นะครับ ใช้ได้เฉพาะในประเทศไทยเป็นหลักนะครับ ข้อดีของมันนะครับก็คือไม่ค่อยมีส่วนเกินนะพูดกันง่ายๆเลยมันเหมาอะมันเหมาเยอะอยู่ เหมาะกับใครครับ เหมาะกับคนที่เข้าโรงพยาบาลเอกชนเป็นหลักครับ ที่เป็นเจ้าของกิจการ SME นักวิชาชีพ เป็นพนักงานกิจการ management ผู้บริหาร อย่างน้อยคุณควรมีประกันสุขภาพสีเขียวไว้นะครับ ถ้าใช่คุณเลือกเลยครับสีเขียวนะครับ ถ้าคุณบอกว่าฟังสีฟ้าและสีเขียวยังไม่ใช่ตัวคุณรู้สึกไม่อุ่นใจ ป้ายสุดท้ายครับที่เขาทำตลาดคือประกันสุขภาพสีเหลืองครับนะครับ มาพร้อมกับวงเงินค่ารักษา 60 ล้านหรือ 120 ล้าน แล้วเป็นแบบ worldwide ครับ ไปได้ทั่วโลก ถ้าคุณหมอบอกว่าประเทศไทยรักษาคุณไม่หายแล้ว แต่ว่าต่างประเทศน่าจะหาย อเมริกาน่าจะหาย เยอรมันน่าจะหาย คุณลองบินไปสิ ถ้าคำตอบลึกๆในใจว่าคุณจะบินไป สีเหลืองน่าจะเหมาะกับคุณนะครับ ข้อเสียมันมีอาจจะมีอยู่เรื่องเดียว แต่ว่าอาจจะไม่ได้มองเป็นข้อเสียนะครับ ถ้าสีฟ้า 100 บาท สีเขียวอาจจะประมาณ 170 สีเหลืองอาจจะประมาณ 200 กว่า 220 แน่นอนครับ เขาอาจจะมองข้อเสียคือเบี้ยประกันมันแพงต่องวด แต่ถ้ามาพร้อมกับสวัสดิการที่มันเหมาะสม ผมว่ามันเหมาะสมนะครับ มากกว่าว่าแพงนะครับเหมาะกับใครก็เหมาะกับลูกค้าในกลุ่มที่ผมได้พูดไปแล้ว ถามผมละครับ ถามผมใช่ไหมถามพี่ง้วงใช่ไหมพี่ง้วงเลือกอะไร พี่ง้วงสีเหลืองครับ เรา world class และน้องๆเลือกอะไรนะครับ อย่าลืมอัดคลิปแบบนี้ส่งมาให้พวกเราเห็น พวกเราจะได้เห็นวิธีการทำงาน ขยายวิธีการทำงานที่หลากหลาย Copy และ Develop กันได้ทำให้สำนักงานของเราเติบโตเป็นสำนักงานอันดับหนึ่งภาคประเทศไทยให้ได้ครับ แล้วเราพบกันในรายการ The Process ครับ WA 2021 สวัสดีครับ